ตอนนั้นเริ่มต้นจากศูนย์เลย
สู้เลยจักรยานคันเดียวไปอยู่เมืองกาญไม่มีอะไรเลยไปทำข้าวโพดทำไร่มาก่อนอะไรก่อน เราว่าเราก็ไม่ใช่ทางเรา เราถนัดรถบรรทุกมันรายได้ต้องดีกว่า เราก็หันเหไปขับรถบรรทุกขับรถเมืองแร่บางกะทิงพอขับไปขับมาก็เจอปัญหา เจ้านายรักน้องไม่รักต่อเราก็ต้องชินนะเราไม่กินไม่โกงน้ำมันเราก็เติมเต็มแล้วมาตรงนี้เราก็ ผลสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้พอไม่ได้ก็ พยายามศึกษาว่า จะขับรถพ่วง
จากที่เมื่อก่อนขับรถบรรทุกธรรมดา
ธรรมดา10 ล้อ
อยากขับรถพ่วงละ
รถพ่วงน่าจะรายได้ดีกว่าคือมันมีความคิดที่ จะเดินหน้าต่อไปเพื่อหารายได้เข้ามาบ้านให้มันเยอะกว่าเดิมอ่ะ
ครับ
ก็ ไปทำใบขับขี่ ไปทำใบขับขี่ถามว่าเคยขับไหมไม่เคยหรอก
ไม่เคยแต่จินตนาการว่าเราต้องผ่านว่างั้น
เราต้องไปอย่างนั้นก็ถามว่ามีความโชคดีได้รถอรพันธ์ เขาไปจอดกินข้าวสองคนผัวเมียอยู่ที่หน้าขนส่งเมืองกาญก็เลยไปยกมือไหว้เขาก็พูดตรงๆขอรถเขาสอบอะเพราะสมัยก่อนมันจะต้องขอรถเขาสอบ
ก็คือ วันนั้นไม่มีรถเป็นของตัวเอง
ไม่ได้มีรถของตัวเอง
ไปยืมรถพ่วง
ไปยืมรถพ่วงที่เขาซึ่งเขามาจอดกินข้าว
เพื่อที่จะสอบใบขับขี่
เพื่อจะสอบใบขับขี่
หลังจากที่ใบขับขี่มา
ก็ สอบวันเนี้ยได้วันเนี้ย
ครับ
ได้พรุ่งเนี้ยไปสมัครเลยขับรถปูนว่าขับจนนานแหละขับละอันนี้ขับเป็นจินตนาการ ก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ได้การรถเสียถามว่าถ้ารถเสียเราซ่อมไม่เป็น อดตาย
ก็คือได้ประสบการณ์ทั้งขับรถและซ่อมรถ
ซ่อมรถ
แล้วยังไงถึงอยากมาเป็นเถ้าแก่ละจากที่เมื่อก่อนนี่เป็นลูกจ้างเข้ามาหลายปี
จุดหันเหคือพ่อตาเสียชีวิต ไม่มีคนดูแลลูก ต้องกลับมาดูแลลูก ในเมื่อเรากลับมาดูแลลูกปุ๊บ เงินทุนเราก็มีมาก้อนหนึ่งที่แรกเราต้องมีรถเป็นของตัวเอง เราถึงจะขนส่งไปขายเขาได้
หลังจากนั้นพี่ก็
ก็ หารถจนได้คันหนึ่ง รถคันแรกชีวิตก็ 3-4 พี่น้อง ไม่ได้จ้างใครนี่ตัดไม้ใส่รถเอาไปขายกัน
ขนลุกเลย เห็นได้ข่าวว่าตอนนั้นตอนที่เริ่มเนี่ย สมทบทุนเงินกันด้วย
สมทบทุนเงินเพราะว่าเราพี่เองไม่มีเงินรถคันนั้นอ่ะ มันก็โกโลโกโสขับมาบ้านเนี่ยพวกบอกว่ามึงเอารถลังเอาไป ลังไก่กูดีกว่าก็คือว่ากระบะมันก็ลุ่งกระลิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเก้า
แต่ว่าเป็นรถ10 ล้อหรือว่าเป็นรถอะไรเป็นรถ6 ล้อแต่ว่าเราอยากมีเพื่อสร้างครอบครัว
หกล้อ รถหกล้อ เพื่อสร้างครอบครัวคือเหตุผลเลย
จะบูโรทั่งขนาดไหนเราก็ต้องการมาก่อน
ต้องการมาก่อนคือเป็นรถล้อหมุนได้วิ่งได้เป็นอันว่าจบ
ตอนนั้นเงินเท่าไหร่ฮะ
เรา ตอนนั้น รถคันนั้นมีราคาที่อยู่ประมาณ 80,000 แต่เรามีเงินอยู่แค่10,000
80,000
เดียว
หมื่นเดียว
10,000 เดียวทีนี้เขาก็ได้ความโชคดีว่ามันมีความโชคดีอะไรไอ้เจ้าของรถเขาบอกเอางี้เดี๋ยวพี่ช่วยหาแน่นให้อย่างงี้แล้วจะได้เท่าไหร่พอผลสรุปเขาบอกว่า เขาขอ 20,000
ขอ20,000
เรามี10,000 เดียว พี่สาวเอาทองไปจำนำ หยิบยืมตรงนั้นตรงนี้โทรไปยืมคนที่เมืองกาญโทรพี่ๆน้องๆรวมมาได้เป็นเงิน
ครับ
20,000 ไปเอารถ มันก็ไม่20,000ถ้วนนะมันก็ต้องมีเกินนิดหน่อยเหลือนิดหน่อยเอามาทำทุนเติมน้ำมันกลับบ้านนั่นแหละ
ครับ
<laughs> เราก็มาแล้วก็เริ่มหาซื้อไม้โดยที่ว่า
แล้วตกลงยังไงเขาขาย 80,000 หรือขาย 20,000
80,000
80,000แต่ว่าจ่าย 20,000 ก่อน
จ่าย20,000แล้วเอาไปเข้าเน้นแล้วเรามาผ่อนเน้น
อ๋อ
ผ่อนเดือนละ 4,500 ยังจำได้สมัยนั้น
อ่า อ่า
เดือนละ 4,500 เราก็มา
อ่า นี่คือจุดเริ่มต้นเลยเรา
จุดเริ่มต้นรถคันแรกรถบรรทุกคันแรกในชีวิต
ครั้งแรก ก่อนที่เราจะมีรถพ่วงรถ10 ล้อรถอะไรเนี่ยครั้งแรกเราเคยใช้รถบูโรทั่งมาก่อนว่างั้น
รถไอ้พวกนี้ลังตาม
เออ
เขาบอกเลยว่าขับผ่านเขามา รถตะค่าไก่กูดีกว่ากระบะอะไรประมาณนั้น
เออ
รถไก่นอนเขาบอกเมื่อเราทำมาพวกชาวบ้านเอารถเขาทิ้งแล้ว
เออ อ่า
เราไปเอามาแล้ว
แล้วพี่ก็เอามาสร้างชีวิตพี่
ครับ เราก็เริ่มมีความคิดมาทำไม้เราก็ตัดไม้เหมาไม้ยูคาที่เราศึกษาทีแรก
ครับ
ตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาก็อาชีพนี้แหละสร้างให้มีขึ้นมาเรื่อยๆพอมีมาเรื่อยๆมันก็เป็นจุดเริ่มต้นเบนที่มันเป็นรถดำเพราะว่าเราวิ่งไปเราก็อยากมาเป็นรถดำได้
อืม
เราก็ยังสามารถจะเอาหินเอาทรายเอาอะไรมาขายชาวบ้านได้
ตอนนั้นใช้สภาพรถบูโรทั่งคันนั้นมากี่ปีฮะ
ประมาณ 6-7 ปี
6-7 ปีแล้วเริ่มขยับอยากเป็นรถดำแล้ว
อยากเป็นรถดำ
ก็เริ่มรถดำ
ก็เริ่มรถดำ
แล้วหลังจากที่มีรถดำนี่ลื่นขึ้นไหม
ถามว่าทีแรกมันไม่ได้ลื่นเลยมันฟืดเลย มันไม่เป็นดังที่เราคิด เพราะว่า เมื่อเราคิดเองเออเอง เราเป็นรถดำแล้วเราคิดว่าเราจะมาขายใครได้ ของพันนี้มันไม่ใช่ของกินที่ว่ามาเที่ยวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอามาได้อีกเอามาเที่ยวหนึ่งเขาก็ใช้อยู่ถาวรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องไปเรื่อยๆแล้ว
โอ้พี่ก็ตะเกียกตะกายมา
มันก็พอสมควรแหละ
งั้นผมถามเข้าประเด็นเลยตอนนี้ทุกวันนี้มีรถทั้งหมด ของที่บ้านเราเนี่ยทั้งหมดกี่คัน
รถบรรทุกประมาณรถบรรทุก5 คัน
รถบรรทุก5 คันเลยไอ้ที่ผมเห็นเนี่ยเยอะๆเนี่ย5 คัน
5 คัน
รถกระบะอีก
รถกระบะก็ เนี่ยแหละพี่อึ้งอักแล้วพี่จำรถตัวเองไม่ได้
<laughs> จากคนที่มีแค่จักรยานแค่คันเดียวจนประสบความสำเร็จ
<laughs> รถตัวเองประมาณ รถตัวเองก็น่าจะมีรถเฉพาะเป็นรถกระบะรถตู้ก็น่าจะประมาณ6
มีรถ
คัน
เออ
6 คัน
แล้วรถไถล่ะรถไถของใคร
รถไถคันหนึ่ง
รถไถอีก
รถไถคันเครื่องมือการเกษตรก็มีรถไถ
ที่เห็นอ่ะ อ่า แล้วก็ตือทรัพย์สินจากที่ไม่เคยมีมาก่อนคือ
ก็ไม่มีอะไรบ้านตัวเองก็ไม่มีก็อยู่ยะคานั้นจำได้ว่าบ้านหลังแรกที่ปลูกบ้านหลังแรกไปซื้อยะคาเข้ามา40
เนี่ย ครับ
ตับ
อ
ฝั่งละ20 ตับแล้วยะคาตับหนึ่งแค่วาเดียวก็คิดเอาเองแล้วกันแล้วซอกเดียวว่ามันแค่ไหนแค่ห้องแค่นั่งกันนี้แหละ
ืม ครับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้นี่คือแบบ ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเหนื่อยเลย
ถามว่าท้อเป็นไหมไม่เป็นนะ เพราะท้อไปมันก็ไปหยุดพอหยุดแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเราต้องเดินต่อไปในเมื่อเรายังต้องกิน
อืม
เราต้องกินต้องใช้ต้องมีชีวิตอยู่ ถอยหลังไม่ได้เลย
อืม
แล้วยิ่งคำว่าถอยหลังไม่ได้เลยหมายถึงว่ายิ่งเห็นลูกเห็นหลาน เพราะเราลำบากมาแล้วอะเข้าใจไหมเราผ่านชีวิตตรงนี้มาหมดแล้วเราคงไม่อยากให้ลูกให้หลานเราไปต้องไปลั่งซุนอย่างเรา
ครับ อืม ผมถามหน่อยหลังจากที่ทำธุรกิจนี้มาเห็นได้ข่าวว่าแบบก็อยากลองเปลี่ยนเพราะว่าทำธุรกิจนี้มามีรถตั้ง7-8คันแล้วก็มีความสุขกับการทำแล้วอยู่ดีๆอยากหยุดอยากไปเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับพวกที่ดินพวกอสังหาริมทรัพย์อะตอนนั้นมันมีแนวคิดยังไง
ก็มีความคิดว่าเราอยากเป็นที่ดินบ้างหมายถึงว่าเราเริ่มเข้าสู่เกษตร เพราะเราไปทางไม้ตัดไม้เรามีอาชีพไม้เป็นหลักไอ้ดินเนี่ยมันเป็นอาชีพสองอาชีพสามคือเกษตร
ครับ
พอเราทำเริ่มแปลเข้าเกษตรเข้าสู่รถไถสู่อะไรปุ๊บ เราก็ว่า เราไม่มีที่ เราไปเช่าเขา เราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรที่เป็นปุ๋ยธรรมชาติอ่ะมันต้องใช้เวลา
อ
พอมันืใช้เวลาปุ๊บ
ม
วันนี้ปีนี้เขาให้เราเช่าปีหน้าเขาไม่ให้
อืม
กลายเป็นว่าใส่ไปเราก็ทิ้งฟรี
อืม
เราก็เริ่มคิดว่าทำยังไงนะถ้าเรามีปุ๋ยเกษตรปุ๋ยจุลินทรีย์ดีๆเนี่ยมันต้องเป็นที่เรา เราก็เลยคิดว่ารถมันก็มีแต่ลดลง ก็เลยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่า พอจังหวะได้โอกาสที่ซื้อที่ที่ว่าเขาให้ที่มาเอื้อกับราคาที่เราพอหา
หาได้
ได้
แล้วก็เงินเก็บที่มีว่างั้น
เงินเก็บที่มีก็รวมกับ
อา
<laughs> รถเราเนี่ยพอจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม อืม
นี่แหละจุดเริ่มต้นเข้าสู่ ระบบการเงิน
อืมความหมายก็คือวิ่งรถแล้วเรามองว่าเศรษฐกิจอย่างนี้
มันไปต่อไม่ได้มันไปต่อไม่ได้
มันไปต่อไม่ได้ เราก็เลยไปหาที่ดินเพื่อที่จะปลูก
เข้าสู่เกษตรเพราะตอนนี้เพราะช่วงนี้นับไปจากที่เราคุยกันเนี่ย
ไปทำเกษตร
เกษตรราคาดีก็จังหวะนี้เริ่มไปซื้อที่ดินใหม่เราไม่มีทุนนี่ เรามีแต่รถ แค่ใช้ทะเบียนรถนี่แหละเป็น
อืม
ตัวนำพาเพื่อจะต่อยอด
ขาดประมาณเท่าไหร่
ค่าประมาณ 200,000
200,000แต่ว่าเอารถไปจัดกับศรีสวัสดิ์
ศรีสวัสดิ์
ใช่ไหมเป็นรถกระบะคันนั้น
รถกระบะ
เขาให้เงินมาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นขอยอดจัดเขา ก็ขอก็เต็มที่อ่ะ เอาสุดอ่ะเท่าที่บริษัทจะให้ได้ดันกันเต็มที่อะไรมาเนี่ยเขาก็ช่วยให้มาได้ที่วงเงิน 300,000
300,000 บาท
300,000
หลังจากที่ได้เงินมาก็ไปซื้อที่ดินเลย
เราก็ไปซื้อที่ดินแล้วอีก100,000
อา
กว่าบาทเราก็เป็นการลงทุน
ครับ
ซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรสิ่งที่จำเป็นเรามาเพิ่มขึ้นมาเติมให้มันคล่องตัวกับเราขึ้นมา
อื ม ตอนที่เข้าไปใช้บริการนี้รู้สึกประทับใจพนักงานอะไรยังไงไหม
พนักงานบริษัทเนี่ยนะพูดตรงๆเลยนะ ดีทุกคนอะ ไม่ได้อวยนะพูดตรงๆทั้งวาจา ทั้ง หลายๆอย่าง
ครับ
อ่ะ
แล้วเอกสารยุ่งยากไหมสำหรับเราเนี่ย
ง่ายนะ คือมันง่ายแต่ก็ถูกต้อง
อืม
เพราะถามว่าพี่อยู่กับการเอกสารการเซ็นถามว่าพี่ก็ดูมองหมดแหละ
ครับเพราะเราออกรถมาตั้งหลายคันแล้วเนาะเออมันไม่ได้น่าจะยากสำหรับเราขนาดออกรถยังออกได้เนาะแต่เรามองว่าเราไปทำอย่างงี้มันก็
ใช่ เออ ใช่ ใช่ มันคล่องตัวสะดวกโดยที่ว่าไม่รู้นะพี่ชอบที่ว่า
อืม
ครอบครัวพี่อ่ะ เป็นหนี้ไม่กลัว ชอบความสะดวก
อืม ศรีสวัสดิ์ตอบโจทย์นั้นว่างั้น
ใช่น้องพูดดีคุยดีจบ
อ่า
คือคนเราพูดจาดีเป็นจุดเริ่มต้น ของ
ความประทับใจ
หลายๆเรื่องที่เราจะต่อยอดซึ่งกันและกัน
อ่า ได้ใช้บริการนานๆมาเนี่ยรู้ไหมว่าเขาดีกับเราเนี่ย
การ
หรือว่า บริการหลังการขายไม่ได้เป็นเหมือนตอนที่คุยกับเราครั้งแรก
เสมอต้นเสมอปลายดี
เสมอต้นเสมอปลายดี
เสมอต้นต้องใช้คำว่าเสมอต้นเสมอปลายดี
อืม ถ้าไม่ดีผมคงไม่ได้มาสัมภาษณ์พี่วันนี้ว่างั้น
ไม่ว่า ใช่ไม่ใช่ว่าถามว่าพนักบริษัทเนี้ย
<laughs> อ่า
ถามว่าเขาก็เป็นพนักงานไหม เปลี่ย
เปลี่ยนแต่พนักงานก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
นแต่เขาว่าคัดสรรหาพนักงานที่ดีมา
อ่า อ่า อันนี้อวยหรือเปล่าเนี่ยหรือยังไง
ไม่ได้อวยดิพูด <laughs> ไม่งั้นพี่พูดเองอ่ะไม่ได้มาอะไรอ่ะ
<laughs>
คือคนหนึ่งคนสอง
อืม
เขาดีมาตลอดแม้กระทั่งพนักงานที่มา ติดตามมาดูรถบางทีรถเรายังไม่สะดวกแต่นั้นอย่างนี้เขาขับมาพี่อยู่ตรงนั้นยัน อะไรอย่างเงี้ย พี่เดี๋ยวดูหน่อยรถหาอะไรเปิดประตูไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันรถเลอะก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไปซีเรียสกับไอ้ องค์ประกอบบางที่พี่เห็นที่รถโอ้โหจะต้องล้างรถไปอวด
อืม หมายถึงว่า ไฟแนนซ์บางที่ถ้าเราไปจัดรถเนี่ยไอ้รถบรรทุกเราเนี่ยมันต้องแบบ
ต้องเลี่ยม
ต้องเนี้ยบว่างั้น
ตรงนี้แต่ของเราเนี่ย
อ่า
ไปสภาพอย่างเงี้ย
ศรีสวัสดิ์ เคอะๆได้เลย
ไปสภาพอย่างเงี้ย
เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะอยู่ข้างหลังเราเนี่ยสภาพนี้ไปได้เลยไม่ต้องล้างเลย
เอาไปกันอย่างเงี้ย
เขาจัดให้เลย อ่า
คือแล้วเขาก็ตอบโจทย์ราคาตอบอะไร
ครับ
มาที่ว่า ค่อนข้างแต่ว่าเราไม่ถึงเราคุยกันได้ไหมอะไรได้ไหมมันก็หลายอย่างแล้วเอกสารอะไรปุ๊บ บางที่ พี่ได้ยินพี่ไปเคยรถหลายๆคันก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย
ครับ
ต้องถ่ายเอกสารไปเองนะ
อืม
ต้องเตรียมถ่ายเอกสารที่เนี่ยแค่ถือบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านน้องไป
จัดให้เลย
จัดให้เราไม่ต้องถืออะไร
อ่า พรรคพวกส่วนใหญ่ใช้บริการที่ไหนพรรคพวกพี่เองอะ
นี่แหละ
ศรีสวัสดิ์
คนลังบัวก็ใช้ที่นี่
อืม
เพราะว่าคุยกัน เพราะอย่างพวกพี่มันเหมือนกับ
บริษัทอื่นมีบ้างไหมไม่ต้องพูดชื่อไอ้สีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินสีอื่นเนี่ยมีใช้บ้างไหม
ถามว่ามีบ้างไหมถามว่าใช้ไหมพี่ไม่ได้ใช้นะแล้วพวกถามว่าพวกใช้ไหมพวกก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ครับ
แต่ถามว่า มีเข้ามาไหมต้องตอบว่ามี
หมายถึงว่าเขาเข้ามา
เข้ามาหาเพราะเขาเห็นเรามีรถ
อ๋อ อ่าแต่เราก็เลือกศรีสวัสดิ์เหมือนเดิม
เขาก็มา แต่เราก็เลือกบ้านเราเพราะเราอยู่บ้านนี้มาหลายวัน <laughs>
<laughs> ไม่เปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย ไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนเดีย
เออ
ก็อยากขอบคุณที่ว่าเขามาช่วยเติมเต็ม ต่อให้เราแบบได้ทันเวลา ประมาณนั้นหมายถึงว่าเราเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็มาให้เราได้ไวอย่างที่เราต้องการ มันประมาณนั้น แล้วก็ทางนี้ทางนั้นก็ขอขอบคุณศรีสวัสดิ์